เข้าพรรษา3 เดือนเตือนใจจิตสิ่งมีพิษเหล้าบุหรี่ก็หนีให้พ้น ชนะตัวเองก็สุดเลิศประเสริฐคนจะหายจนสุขภาพดี สุขีเอ่ย สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook ทั่วทุกสถานถิ่นที่ ทุกสาขาอาชีพ นี่คือกองไฟ ที่สวนกระท่อมไม้ไผ่ของเรา ก็จะพาเพื่อนๆมาดู เตาอบโฉมใหม่ นี่คือท่อนไม้ อันนี้คือดินจอมปลวก ที่เราค้นมาจากนา เราได้เตรียมการ ยัดแล้ว ยัดแบบแนวยืน คือตั้ง นะฮะ เดี๋ยวเราพามาดูใกล้ๆ เดี๋ยวเราจะจุดเดี๋ยวนี้แหละ ใส่เมื่อวานนี้ ได้ช่างสุด กับช่าง สุด ช่างเสือนมาช่วย แต่ช่างนัดนี่ มาทีหลัง เราลองดูในคลิปนี้ว่าการจุดแบบ ตั้งนี้ ไอตัวไหนมันจะดีกว่ากัน ไม่เคยทำ นะ เคยทำแต่ไอเหยียบดินอยู่ฝั่งนู้นนะ อยู่ ที่ ร้านอาหารตามสั่งของเรา เคยทำมาแล้ว10 ปีตอนนั้นเหยียบดินเลยโป๊ะ แต่ตัวนี้ เอาท่อมา เราใส่แบบแนวตั้ง ใส่ยืนว่างั้นเถอะ นี่ ไอตัวนี้ก็ท่อน้ำส้มพันไม้ อันนี้แลกเข้ามา เป็นท่อพญานาคเก่าๆเราเตรียมแล้ว ไอตัวนี้ก็คือตูดโอ่งใหญ่ มันแตก พอมันพังทีนี้มันก็ เราก็เลยเอามา พอดีเลย เนี่ยพอดี อีกข้างหนึ่งก็อยู่ฝั่งนู้นนู่น เอาละฮะลองดูนะเนี่ยเรายัดเต็มแล้วทางฝั่งนี้แต่ฝั่งนู้นเนี่ยว่าจะจุดเดี๋ยวนี้ กองไฟอยู่แล้ว จุดตั้งแต่เช้ามืดเลยเพราะเรามันคนหน้าตาดี นะความขยันไม่ปราณีหน้าตา ไม่เคยทำไม่เคยจุดก็ต้องลองดู เอาเป็นว่าเพื่อนๆฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยว่าเตาอบแบบนี้ ต้องติดตามกัน นะครับ ว่า มันจะได้ประโยชน์ แบบไหน จะดีหรือไม่ดีนะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ ฝาก ถ้ามีสปอนเซอร์ให้เพื่อนๆช่วยดูสปอนเซอร์ด้วย เพราะว่าสปอนเซอร์ ก็จะเป็นยาชูกำลังให้กับ เราได้ทำงาน ไอ้นั่นดินจอมปลวกเหยียบตมแล้ว ไอ้ต้นนั่นก็เป็นฟืนที่จะใส่เดี๋ยวนี้แหละ นะ ซื้อเขา 1,000 อุ้ย ไม้ หนึ่งรถหนึ่งปิกอัพ 1,000 คอยดูว่ามันจะได้สักกี่กระสอบปุ๋ย เอาละนี่คือดินจอมปลวกที่เราขนมา ตั้งหลายเที่ยว เนี่ยโคลนที่เราแปะฝั่งนู้นฝั่งนู้น ได้เรียบร้อยหมดแล้ว ไอ้นี้ก็มันบางไปเราก็เอาดินมาโปะเอาไว้เผื่อกลัวว่ามันแตกเพราะเราไม่เคยทำนะ เอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะ ความขยันไม่ปราณีหน้าตา นี่ฝามันอยู่ตรงนี้นี่นี่ที่จะเอาไปแปะ นะ อ่ะขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะ ไม่ว่าจะอยู่ ที่ใด ส่วนตอนกลางวันเราก็ขายอาหารตามสั่งอยู่ฝั่งนู้น ที่ตรงนี้เราก็ซื้อเอาไว้แล้ว ซื้อไว้กี่ปีแล้ว30 กว่าปีแล้วซื้อ10,000 กว่าบาท แค่นี้เองมีที่ <laughs> นู่น มองไม่เห็น ก็ปลูกถ้าจะมุดว่าตรงนี้นะถ้าปลูกก็ได้บ้านได้ ยุ้งข้าวได้คอกวัว <laughs> 3 งานแค่นี้ก็พอใจแล้ว อยากได้เยอะแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่นี้ก็ ดีกว่าคนไม่มี <laughs> หรือยังไงอ่ะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะนี่คือเตาอบ ท่อขนาดใหญ่80 คูณ 100 2 ท่อน คอยดูว่ามันจะไปทิศทางใดฝาก เพื่อนๆให้ช่วยดูสปอนเซอร์ด้วยถ้าสปอนเซอร์ เพราะว่าสปอนเซอร์ก็จะเป็นยาชูกำลังให้เราได้ทำคลิปต่อไป เดี๋ยวเราค่อยติดตามกันว่า ทำเดี๋ยวมันจะนานไปเราจุดแล้วมันจะนานไป เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะ ขอให้เพื่อนๆจงโชคดีถูกหวยลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่ง ทั่วหน้าถึงตากันนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ช่วง เราเอา ถ่านออกนะคะแตนแตนแตนแต่แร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 น ใส่ ยืนจ้า เดี๋ยววันหลังเราจะใส่นอน